บางลำพูหนึ่งในย่านการค้าเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการตระเวนชิมอาหารที่มีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะขนมในย่านนี้ นอกจากจะเป็นขนมไทยหากินยาก รสชาติยังจัดว่าเด็ด แต่น้อยคนนักจะรู้ว่าบางลำพูมีขนมไทยที่ชื่อว่าเกสรลำพู
เกสรลำพูเหรอคะ
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
คืออะไรอะคะ
เพราะชื่อมันคือเกสรน่าจะเหมือนดอกไม้นะครับ
มันน่าจะเป็นขนมแบบเป็นแป้งมีเกสรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความชอบในการทำขนมไทย บวกแรงบันดาลใจที่ได้เห็นขนมในซีรีส์ที่ชื่นชอบ กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่แจ้ แก้วใจ เนตรรางกูล ปลุกปั้นขนมชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในย่านบางลำพู มีส่วนผสมของแป้งเค้กและมันเทศเป็นวัตถุดิบหลัก และตั้งชื่อว่า ขนมเกสรลำพู
ขนมเกสรลำพูนะคะที่มาของเขาก็คือได้ดูซีรีส์ แล้วก็ในตัวซีรีส์เขาจะมีขนมตัวหนึ่งเราเรียกว่าขนมไร้กังวลเรามโนว่าเราคือนางเอก แล้วคือนางเอกในตัวซีรีส์ทำขนมให้มหาเทพซึ่งมหาเทพของเราก็คือสามีเราแหละ และด้วยความที่แจ้ในบ้านทำขนมกันอยู่แล้วเราก็เลยทำทดลองทำกันหลายๆแบบจนกระทั่งมันมาถูกอกถูกใจในกลุ่มของไกด์เด็กบางลำพูว่าขนมของป้าแจ้ตัวนี้นะมันโอเคสำหรับพวกหนูมากๆ ด้วยความที่ว่าแจ้เป็นคนบางลำพูเรามีความผูกพันช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมใหญ่ปี 54 คือต้นเกสรลำพูเนี่ยค่ะเอกลักษณ์ของย่านนี้เขาตายอ่ะต้องถูกตัดเหลือแต่ตอน่ะทุกครั้งที่เรามีการจับกลุ่มคุยกันเราก็จะพูดถึงต้นลำพูต้นนี้ซึ่งแจ้ก็พูดเสมอนะว่าเราน่ะอยากให้เมล็ดพันธุ์ของคำว่าเกสรลำพูเนี่ยให้มันกระจายออกไปเราจะทำยังไงวันหนึ่งเนี่ยตัวแจ้เองได้มาทำขนมมันก็เลยกลายเป็นบอกว่ามันควรจะมีชื่อของมันก็เลยคิดว่า ชื่อขนมเกสรลำพูเนี่ยแหละค่ะ
วัตถุดิบในการทำขนมเกสรลำพูประกอบด้วย แป้งเค้ก ดอกหอมหมื่นลี้ น้ำตาลอ้อย คอฟฟี่เมต มันเทศ และนมข้นหวาน วิธีการทำ เริ่มจากเคี่ยวแป้งเค้กกับดอกหอมหมื่นลี้ด้วยไฟอ่อน จนกลิ่นเข้าเนื้อแป้ง ร่อนแป้งพักไว้ รอแป้งเย็น จากนั้นนึ่งมันเทศที่ปอกเปลือกแล้วจนสุกนำมาบดให้ละเอียด ใส่นมข้นหวานเมื่อแป้งเย็นแล้ว ใส่น้ำตาลอ้อยและคอฟฟี่เมตเพิ่มความหวานมัน จากนั้นนำแป้งที่ผสมแล้ว และมันเทศที่ผสมแล้ว ใส่ลงแม่พิมพ์ ซึ่งมีความพิเศษของลวดลาย ที่บอกเล่าเรื่องราวของต้นลำพู ตั้งแต่เป็นเมล็ด เติบโตจนสูญหายไปจากย่านเก่าบางลำพู มีทั้งหมด 9 ลาย กินคู่กับชาร้อนๆก็ดี หรือจะซื้อเป็นของฝากก็ได้
ในความรู้สึกนะคะที่ทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือ มันบอกไม่ถูกคือถามตัวเองแล้วว่าตอนนี้เราชอบอะไรเรามีความสุขกับอะไรอ๋อเราชอบทำขนมเรามีความสุขจากการบอกเล่าถ้าถามบอกว่ามันภูมิใจไหมมันสุดๆเลยค่ะเพราะว่าเฮ้ยนี่เป็นสูตรของเรานะมันเป็นสิ่งที่เราคิดออกมาได้ไงน่ะคือขนมตัวนี้น่ะมาจากการเริ่มต้นใหม่หมด
ขนมเกสรลำพูจึงเป็นขนมที่คนบางลำพูภาคภูมิใจ พร้อมเสิร์ฟให้คุณได้ลิ้มลอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เสน่ห์บางลำพู